ต่อ,อไปข้ามัณดาท่านพุทธบริษัทรวบรวมกําลังใจให้เป็นสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกมีความสำคัญเพราะว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนี่เป็นพระกรรมาฐานที่ระงับรมฟุ้งซ่านของจิต ดังนั้นขอมร n าท่านพุทธบริษัทอยาทิ้งอารมณ์นี้เสียถ้าขณะใดมีอารมณ์พงซาขนขณะนั้นขอมร n าท่านพุทธบริษัททุกท่านจงวางคำภาวนาและพิจารณาสิให้หมด <c oughs> เอาจิตเข้าไปเข้าไปจับกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกแล้วก็จงอย่าลืม ว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่ยาบังคับลมให้ใจให้แรงให้เบาให้ยาหรอเห้สั่นลอยลมให้ใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิตแล้วหลังจากนั้นพระบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จับรมหายใจเขาออกว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือว่าให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสั้นยิง่งกว่าจิตจะสบายกรรมฐานกองนี้มีความสําคัญมากพระวันดาท่านหลายมักจะพูดกันอยู่เสมอว่ารวบรวมกําลังใจไม่ได้ใจมันพุ่งสั่นนี่การกำหนดรู้ลมให้ใจก็จะใช้เวลานานเกินไปเห็นว่าทนไม่ไหวกนเลิกปล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติ ต่อที่นี้ไปก็จะนำเอาปฏิบัติทาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้คือในปัจจุบันคำว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเราเราสำหรับท่านผู้นี้มีปฏิบัตาิการปฏิบัติเต็มไปด้วยความยากเห็นก็เห็นจะเหมือนกับพวกเราเรานี่เอง แต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรงอิทิบาททั้งสี่ประการครบถ้วน <c oughs> แล้วก็เป็นคนเอาจริงเอาจังตามสมุดบันทึกรายกฏว่าท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึง คำว่าขาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่งมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เวลานี้ไม่มีฌานสม,มาบัติไม่มีมรคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจ้าสำหรับสมุดบันทึกฉบับนั้น ที่สามารถค้นคว้าหา,ามาได้จากปฏิบัติของท่านผ้เท่าที่บันทึกไว้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทจึงจะขอ,อนำเอาบันทึกนั้นม,มาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงปฏิบัติของคนปัจจุบัน ความจริงก็ไม่จบไม่ใช่ปัจจุบันนะักเวลาการผ่านมามากเหมือนกันรู้สึกว่าในระยะตอนตอน้ตนๆท่านก็ต่อสู้มาหนักเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นปฏิบัติาของท่านท่านผู้เท่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอกเพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ถ้าหากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้อย่างไงว่ามีตัวมีตนอยู่เ้าขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูปฏติปทานเริ่มต้นของท่านมีดังนี้อันดับแรกก็จเจริญเพื่อกรรมฐานอย่างพวกเราเราอารมณ์ของท่านก็นเหมือนอารมณ์ของเราในเอง สิ่งที่จะต้องต่อสู้หนักนั่นก็คืออารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตนี่คำว่าอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตมันมันฟุ้งหลายแบบคือฟุ้งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างพศสฟุ้งไปในอารมณ์ของความโกรธฟุ้งไปในอารมณ์ของความโก,กรธ พุ่งไปในอารมณ์ของความหลงพุ่งไปในอารมณ์ของความทะเยอทะยานอาการทะเยอทะยานก็มีหนึ่งในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศกว่าบคนอื่นรายการที่สองก็อยากจะมีจริยาดงกว่าคนอื่น ราการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดชรายการที่สี่อยากจะบรร,รลุมรรุมรรคผลทำตนให้ถึงขั้นปฏิสัมมิทายานแได้ว่าความพุ่งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดีนี่เราคุยกันแบบย่อ จะขอนำปฏิปทาต้นของท่านคือปร,ประวัติการประพฤติปฏิบัติท่านเล่าไว้ในประวัติของท่านท่านบอกว่ามีอารมณ์พุ้งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์พุ้งเป็นสำคัญพอเข้ามาศึกษากับครูบาอาจารย์ บรรดาครูบาอาจารย์สมัยนั้น่า้ก็เป็นครูจริงๆคำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันครั้งเดียวขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สองอะไรก็ตามทําบอกไปแล้วถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่กระนามบอกให้ทวนถาม ถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจถ้าในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่งถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อคำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิทยาอุตสาหะให้แก่คณะสิทธิานุสิต ซึ่งผิดกับคาสอนก็ในสนักของเราผมก็รู้สึกว่าสนักของเรานี่มันเฟอเกินไป <c oughs> มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นในการบางครั้งเราจะเห็นว่ากําลังใจเขามันได้ธนกปฏิบัติที่อยู่ประจำมองดูบางท่านบางทีท่านยังไม่ได้อะไรเลยก็มี แต่ว่ามีความหลงผิดว่าเป็นอลเลิอนนี่ต้องระวังให้มาก <c oughs> อย่าทำอารมณ์ให้ผูกอย่าดูใจคนอื่นอย่าดูจริยาขโมยคนอื่นดูแต่ใจของเราเองเป็นสำคัญมากมายว่ากันนองแกอารมณ์พุ่งของท่านผู้เฒ่าในอันดับแรกตามที่ท่านบันทึกไว้ท่านบอกว่า ที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์พุ่งมันพุ่งทุกอย่างบางทีเช้าพุ่งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรักทั้งๆที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้วว่านิพานัสสะสักิกิริยายะเอตังกาสาวังขิตวา ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัทเพื่อทำให้แจ้งสิ่งปณิพานนี่ปริการหนึ่งในบริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปกรมรมฐานไว้แล้ววิมาหังพระกวาอัตภา,าวังตุมหากลางปริจชามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่าจะไม่ทำกิจใดๆอย่างใดอย่างหนึ่ง <c oughs> <c oughs> ให้ผิดตอ่อพระพุทธพจนบทธสมบาลิเพราสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระจิาศรีทรงตรัส,สว่าไม่ควรจะไม่ทำอย่างนั้น สิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาทรงแนะนำทรงเสริมให้ปฏิบัติจะทำอย่างนั้นอันดับแรกจะทำเอาจิตเข้าถึงฌานให้ได้ <c oughs> ท่านกล่าวว่าแม้แต่ตั้งใจไว้ยอย่างนี้ไอ้ความเลวของจิตมันก็ยังยังปรากฏมันฟุ่งทุกแบบในการแรกที่ครูบาอาจารย์สอน ท่านบอกว่าหนึ่งให้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกวิธีกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกก็ปล่อยลมตามธรรมดาให้มาให้ใจธรรมดาคือว่าไม่ฝืนลมให้ใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้นให้มันอยู่ตามปกติของมัน เวลาให้ใจเข้าพระอาจารย์สอนวันให้นึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกให้นึกว่าโทแล้วครูคบาอาจารย์ก็บอกว่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้คำว่าพุทธโธขนาดนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิ ท่านสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วท่านก็ทิ้งท้ายว่าถ้าเธอทำไม่ได้จงอย่ากลับมาหาฉันนี่เป็นคำสอนและก็เป็นคำสั่งของอาจารย์การรู้รมให้ใจเข้าใ,ใจออกการภาวนาว่าพุโทโธเป็นคำสอน แต่ว่าคำสั่งก็คือว่าถ้าเธอทำไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสองระการไม่สามารถจะบังคับให้อารมณ์จิตทรงยู่ได้เป็นเอกคตารมณ์คำว่าเอกคตารมณ์ก็คือไม่ลืมคำว่าพุทโธไม่ลืมกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออก และในขณะที่ใช้คำว่าพุโทโธขณะที่รู้ลมให้ใจเขาออกจะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจแต่พระอาจารย์ท่านก็แนะนำมาอีกว่าในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้เฉพาะเวลาไม่ได้ มันก็มีอาการที่ลมอารมณ์จะฟุ้งซ่านไปสูวอารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าเมื่อมันซ่านไปเราก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วมันซ่านไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้มาเมื่อไรก็ดึงเข้ามาใหม่จนกว่าเราจะชนะใจคือทรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งตั้ง,ต,งตั้งเวลาไว้สันส้นๆ ท่านบอกว่าคําแนะนําอาจารย์ในขั้นต้นท่านบอกไว้เท่านี้แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่างหาในสถานที่สงัดสงัแจกเสียงสงัดจากบรรดาการสถานที่เก่งชนไปด้วยประชาชนหามุมสงัดนั่งสมาธิในการคัตมัิ สองชั้นบางนั่งพับเสียบบางนั่งเอ็นกายบางนั่งห้อยขาหลัง,งพิงผับฟ้าเ้าหลังพิงเสาบางพยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกฟังมาที่แรกท่าบอกมันง่ายเหลือเกินรู้สึกว่าพระกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยากเพียงแค่นี้นะหรือที่จะเกินวิสัยของเรา แต่ว่าทำเข้าจริงๆบางคราวมันก็สามารถจะรักษาอารมณ์ได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาทีคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกพร้อมกับคำภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทแล้วว่าการในการบางครั้ง ่านบอกว่ามันกลุ่มกลัดจริงๆแม้แต่จะพึงตั้งอารมณ์ไม่ถึสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่ท่านจะไปหาท่านอาจ์ครูท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ท่านก็สั่งไว้ว่าเธอไม่สามารถจะรักษาอารมณ์นี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีกบรรดาท่านประโยคาวาจรทั้งหลาย ครูสมัยนั้นดุเกินไปไหมแต่ความจริงถ้าคิดว่าครูสมัยนี้นัน้นดุเกินไปแล้วก็ยังน้อยเกินไปคือว่าน้อยเกินไปสําหรับขดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดิ์สันดาหสมมาสุภุทธเจ้าสอนสมัยนั้นองค์สมเด็จพระจินนวรสอนอย่างยอดตั้งแต่ต้นยันอาหัตผล เมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทศพลก็ส่งพระโพนันเข้าป่าเมื่อสั้นศึกษากันอยู่เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดกับใครถึงชั่วโมงไม่เคยเจอบทคำสอนตอนไหนเลยที่องค์สมดเด็จพระจอมไตรสอนถึงหนึ่งชั่วโมงเท่าอย่างมากเราถือว่าหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน ว่าสอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีอะไรบ้างลองวัดภาพกันดูแต่เมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูสอนแล้วก็ส่งพระทั้งหลายเรานั่นเข้าป่าไปเลยไม่ต้องกลับมาหากันอีกแต่ว่าบรรดาท่านหลายเรานั่นเข้าป่าไปแล้วกว่าจะเข้ามาพบองค์สมเด็จพระบรทีพแก้วบางทีก็ไม่ถึงบรรษา บางท่านก็จำบรรษาในป่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกบรรษาแล้วเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระจินวรเป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าทรงช้างให้แบกแต่ท่านก็แบกกันได้ถ้ายจะบอกว่าบารมีท่านเต็มก็อย่าลืมคำว่าบารมีแปลว่ากำลังใจ ท่านนั้นหลายพวกเรานั้นท่านมีกําลังใจฉันใดพวกเราก็มีกําลังใจฉันนั้นคำสอนของสมเด็จพ,พระกวันยังอยู่ครอบทวนบริบูรณ์ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ <c oughs> ในบันทึกฉบับนั้นแทนบอกว่ามนึนึกถึงตอนนี้ก็มาคิดในใจ ว่าถ้าเราเอาชนะไม่ได้นี่เราจะยอมตายซะดีกว่าจะไม่เข้าไปหาอาจารย์จนงกว่าเราจะชนะจิตเบื้องตนคำว่าชนะในตอนนี้พระอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ทั้งฌานสี่ก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้ฌานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติ ปีติคือความอิ่มใจแล้ว่าการโกหกอ,อาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายไม่มีผลถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติพระาตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลจงขั้นได้เจตุปริยา,ยานสามารถรู้อารมณ์ใจของเราได้ไม่มีทางเจลีบเลี่ยงไดถ้านันทึกว่าอย่างนั้น และทำยังไงล่ะไม่อารมณ์พุ่งตอนนี้บางครั้งใช้คำภาวนาว่าพุโทโธสามรอบก็ไม่ไหวบางคราวมันก็ดีท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่สิ่งที่อาจารย์สอนมันนั่นท่านกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสําหรับใจของท่านท่านจะหาลูกประคำท่านก็หาไม่ได้ เพื่อเข้าไปอยู่ในป่าช้าเข้าไปอยู่ในป่าชัดเข้าไปอยู่ในที่สงัดลูปกรกะคำเขาก็ไม่มีขายเกื่องกลาดเหมือนสมัยนี้เอาอะไรดีก็ไปเอาไม้กรวดมาได้กี่ไม่ก็ตามเอามากอบหนึ่งกำหนดรูลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโท หยิบไม่โกรดไปวางนอกจากสถานที่ที่เั็นกองไว้เท่าจากกองหนึ่งเม็ดให้ใจเข้าว่าพุทธเอาอว่าโเอาไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่าถ้าเราชนะอารมณ์จิตเท่าไม่โกรดที่มีอยู่นี่ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิกเราจะยอมตายตามันทึกก็อบอกว่าใหม่ๆเกือบจะด,ดิ้นตาย ว่าไปสองสามเม็ดนั้นอ่ะมันดิ้นพังซะแล้วมันไม่ยอมเอาด้วยคือหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่มันเพราะว่าพุทธโทเม็ดหนึ่งพุทธโทอีกเม็ดหนึ่งพุทธโทที่สามพุทไม่ทันโทอารมณ์จิตมันก็โผล่อาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแสงเข้ามา เห็นท่าจะไม่ไหวท่านยังไงต่อสู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้ปัญญาณกา็ใตนเองคราวนี้รู้คนเดินเดินวนไปวนมาวนมาวนไปมันจะคิดอะไรก็ช่างเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงครอ่ชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ในช่วงในการเดินนั่นก็นับก้าวลิงกโกดหนึ่งสองสามว่าไปตามจังหวะของก้าวแล้วบางทีก้าวไปกับพุทโธพุทโธไม่กําหนดรู้เราไม่ใจเขาออกแล้วเอาตามเท้าก้าวเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์ก็โปรงพอโปรงดีก็ปล่อยใจสบายมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยให้คิดไปใหอารมณ์มันเป็นสุข พออารมณ์เริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นกับเม็ดกรวดใหม่จับเม็ดกรวดหนึ่งเม็ดพุทโธเอาไปวางนอกกองหนึ่งเม็ดพุทโธเอาไปวางนอกกองอีกหนึ่งเม็ดท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้เม็ดกรวดหมดกองไปแล้วใจยังสบายไม่เดือดไม่ร้อน หมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุขพอชนะไม่กลัวดได้หมดกองก็มีความสบายนอนตอนนอนอยู่นี้ก็ต้องพ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับจิตเพื่ออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไปคิดคิดไปมันเลยหลับ พอหลับพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆมีกำลังใจพอร,รู้สึกขึ้นท่านก็บอกจิตมันฝังอยู่มันก็จับคำว่าพุทโธกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้นต่อสู้อารมณ์แบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจะชนะได้หลายวันอารมณ์จิตเข้าทึ้งกว่าจะเข้าทึ้งจุดไอจุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอากันแค่ปีติเท่านั้น ต่อสู้กันจริงๆให้ามันทรงนิ่งท่งบอกสู้กันอยู่หลายวันจนกว่าจะชนะได้คือเวลาทำเนี่ยไม่ทำกันทั้งวันต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอาร,รมณ์ที่แรกท่านบอกว่าเรามันงโง่ใช้อารมณ์เครียดเกินไปจเจ้าชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์ มันก็เป็นไม่ได้พอมาเริ่มรู้จักพในไคร่มรบ้างถ้าอรมมันเคียดก็เลิกเสียถ้ารมมันพุ่งจัดหนักก็เลิกหาอิริยาบทธรรมสบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างนั่งห้อยขาบ้างดีไม่ดีก็ไปเล่นยางโน่นหยิบอย่างนี้จับไม้มาเคาะบ้าง บางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดินใครจิตมันอยู่ที่ยอดไม้จิตมันอยู่ที่ใบไม้จิตมันอยู่ที่ดินตามมัธยาศัยบางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เสียงป๊อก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 ,อกให้หูมันอยู่ที่ไม้เคาะบางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธรูป ดูพระพุทธรูปจะมีพระพุทธลักษณะเป็นยังไงที่เขาทำไว้มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุขพอใจมันเป็นสุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำวนาวาพุทโธอารมณ์ก็เกิดความแช่มชืนท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้จึงกว่าจะชนะใจได้ตามเวลา คือในระยะแรกเอาไม่กรวดมากอบหนึ่งพุโทโธหนึ่งเม็ดพุทโธหนึ่งเม็ดห,หมดรอบหมดรอบไอ้ตอนตอน้ตนๆมันไม่ทันยังหมดรอบมันไม่อยู่พราเล่นทานนี้เข้าบ่อยๆไม่กรวดไม่กรวดหมดรอบใจยังอยากพุทโธต่อไปเมื่อยากพุทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับพ้นอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบ จิตมันสั้นเราจะตั้งต้นใหม่เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกำลังใจมันสั้นจริงๆท่านก็บอกว่าเพนเหมือนกันในที่สุดรอบที่สองท่านก็สามารถทำได้แต่ว่าทั้งๆท,ที่ทำรอบที่สองได้แต่ในการบางครั้งบางคราวบางวันท่านบอกว่าไม่ไหวเหมือนกันบางทีพอจับเข้าจิตมันก็นึกฝัน เมื่อพลานจริงๆก็ต้องเลิกปล่อยจิตให้สบายในที่สุดท่านก็สามารถชนะก,กําลังใจให้สรงสมาธิได้ตามกําลังจํานวนไม่โกวธที่ส่งไว้ขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลมีสิบปราพปติบริทาการปฏิบัติของท่านพอเท่าน,นี้มียาวเวลานี้มันหมด็จแล้วนี่ขอบันดาท่านนังหลที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ ปฏิบลองปฏิบัติตามปฏิปทาของท่านมิยังนะวิธีเอาชนะจิตี่ยังไม่จบในวันนี้รือว่าชนะจิตเป็นสมาธิเสียเพียงสั้นๆยังไม่จบแต่เวลามันจบแล้วตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จตัวไปทีบแก้วจงใช้อริยาบทตามสมควรท่านจะนั่งท่านจะนอนท่านจะยืนท่านจะเดิน นั่งท่านไหนก็ได้ตามอัิยาศัยขอให้รักษากำลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จเร้ารมครูทรงต้องการสวัสดี